ได้แต่ไชโป๊มันเหม็นไปแม่จะเอาหอมเจียวผัดให้หอม
หันหน้ากล่องมาโอเคครับไดฟูกุนะครับ วันนี้เราจะมา
รสชาติพอได้แต่ไชโป๊มันไม่กิน
แกะกล่องดูนะครับ
กินก่อนอืมตักทั้งหมดสี่ลูกเลยเอาตักมา
แล้วเรามาลองชิมกัน ด้านในเป็นยังไงครับอ่ะหันหน้ามา
อ่ะ อ่ะอีกลูกนะ
ว้าวมีสี่รสสี่สีนะครับ เริ่มจากสีไหนก่อน
มีกระดาษทั้งบางเยอะอะไรดู
อืม กินเข้าไปกินเข้าไปอ่ะตึงหมดแล้วเอาทิ้งเอากล่องไปด้วย
ยังไม่หมดเอามา ไม่หมดเดี๋ยวไปทิ้งให้
เอาอะไรก่อน
นี่ค่ะไม่เอา เอาอะไรอยู่นี่ถุงไว้ทอดหมดยัง
สีชมพูเป็นอะไรคะ
สตรอเบอรี่
ยังไม่หมด
สีเหลือง
เอาไหลไหลไหล
ไปคอยไป
ถั่วเหลือง
ถั่ว
ถั่วล้วน
แล้วกินเข้าไปมันคือจานเป็นแบบนี้
สีเขียว
ไป
มะพร้าวใบเตย
ไปไม่สนิท
สีดำ
สีดำ
พ่อ
ช็อกโกแลต
อืม
พ่อของพ่อไปสนิท
กิน
อะไร
ประตู
ช็อกโกแลตก่อน
อ่ะมาแล้ว
ของมาแต่บ้านก็ยังไม่หมด
นี่นะ กินช็อกโกแลต
รู้ยังค้างอ่ะ หมดแล้วอันนี้
นี่นะ
อืม
เดี๋ยวขอส่งทางนั้นมีส่งมาใส่ใส่
ช็อกโกแลต
เป็นไงบ้าง
แล้วหนึ่งลูก อืมเอาไปสี่ลูกเลยกินหมดเลย ไม่ได้เอากลับไปไว้กินข้างนอก
อร่อยมาก
เพราะแม่ไม่กินไอ้เด็ก
อ่า
บ๊ายบายค่ะ
ขนมแบบนี้แม่ไม่กิน ไส้งานะ ไม่เอา
โยนจะสักพักค่อยสิว
ใส่ถุงไว้ก่อนแม่
ไว้ก่อน
แม่ไม่ชอบ
เดี๋ยวมัน